สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Mahjong Ways ภาคแรกนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่ละ วันนี้ผมมาด้วยทุน 2,000 นะครับผมขอเบาๆก่อนนะด้วย bet 8 บาทนะครับมาดูว่าเป็นไงว่าผมโดนไปค่อนข้างหนักขอเล่นงบน้อยบ้างนะครับก็มาดูว่า8 บาทเป็นไง เอาจริงๆเกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นไงนะนี่เป็นครั้งแรกเลย เราดูว่า bet 8 บาทเราจะออกไปเท่าไหร่ครับมาที่ 2,000 จะออกไปกี่บาท โอเค ขอเข้าเร็วๆอ่ะผมไม่ขออะไรมากเลยขอเข้าเร็วๆไว้ก่อนนะครับ เพราะเกมเนี่ยมันจ่ายหนักอยู่นะถ้าเราคูณเยอะมันก็จะจ่ายค่อนข้างแพงนะครับ แต่ต้องเน้นให้มันเข้าตัวแพงแล้วก็คูณเยอะด้วยนะครับมันถึงจะคุ้มนะ มาตอนนี้อ่ะขอ12 บาทเลยกันผมว่ามันใกล้แล้วล่ะมาดิ มาดิ เฮ้ยอย่ากระตุกโอ้โห PG แม่งเป็นอะไรวะแม่งชอบตกแม่ง สวย ต่อ PG แม่งบางทีแม่งกระตุกว่ะบางวันลื่นก็ลื่นเลยนะผมว่า ลื่นก็ลื่นแบบโอ้โหลื่นปื๊ดเงินนี่ไหลลื่นหมดตูดเลยอะลื่นก็ลื่นอย่างนั้นเลยนะ PG อะ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นลื่นไปนะ แต่แม่งเป็นอย่างเงี้ย PG แม่งลอก มาเนี้ย12 บาทแช่ตอนแรกก็จะ8 บาทแล้วไง หรือผมจะหาเรื่องเจ็บตัวหรือเปล่าครับ ตอนแรกจะ8 บาทดีๆไม่ชอบมา12 บาทขอหน่อย เร็วขอเข้าเร็วหน่อย โอ้โหตัวเดียวถ้า 1,500ผมเพิ่มเบ็ดนะ ยังไงครับขอมาเฮ้ยนุ่ม เฮ้ยสวย เอาว่า ขาดตามอีก500ครับคุณผู้ชมผมว่าได้เลิกว่ะเปิดเนี้ย เปิดนี้ได้เลิกว่ะ ขออย่าว่า โอเคสวยไม้แรกมาก่อนใบ2ตัวว่ายังไงจ่ายต่อไหมโอเคแถวบนจ่ายต่อ จ่ายต่อ2ว่าไงโอเคจ่ายต่อวายมา2ตัวอย่างนี้จ่ายต่อแน่นอนครับเรียบร้อย800เรียบร้อยตอนนี้ได้กำไรแล้วครับ450 บาทเอาดิดอกแรกเข้ามาเลยว่ะ สุดยอด800ไปก่อนครับตอนนี้กำไรมาแล้ว400เฮ้ยได้ว่ะทำไมเราจะเล่นทุนเยอะมันไม่ได้อย่างงี้มั้งวะ โอเคมาแน่นอนจ่ายต่อไม่มีปัญหาแถวแรกมาเรียบร้อยโอเคยังไงต่อมาไหมแถวแรกโอเคสวยวายมา2ตัววายมาต่อแน่นอนโอ้โหแถว2ขาดไปได้ไงวะ โอ้วายแถว2แม่ง ถ้ามีไหลยาวแล้ว งั้นผมขอออกสัก 4,000 ได้ป่ะ ขอกำไรสัก 2,000 พอละ กำไร 2,000 พอไม่พูดเยอะ แต่งในปะล่ะ โอ้โหใจไม่กล้าดิ ใจไม่กล้าใช่ป่ะแต่งในอ่ะ โอ้โหยังไงอย่าไหลโอเคมา เรียบร้อยแถวแรกมาแน่นอนว่ายังไงครับลายข้างบนมาจ่ายไหมโอ้โหวายตัว2 โอ้โหแถว2ชอบมีปัญหามันเป็นอะไรครับเนี่ย มาอีก292บาทโอเคได้อยู่ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 1,100 บาทแล้วนะครับ ยังไงมาเปล่ามาหรือเปล่า มาเรียบร้อยแตกไหนวะ แล้วแถวบนมาต่อแน่นอนครับเรียบร้อยครับ4ตัวว่ายังไงฮะ4ตัว บวกไว้เท่าไหร่ครับ14 spin ยัดแค่ แล้วคุณรอดูเลยผมว่าแม่งเอามาว่าว PG มันเป็นอย่างเงี้ย
红中
จ่ายบ้าง แต่ spin เหลือเฟือผมว่า1,000น่าจะไม่ใช่ปัญหานะ ขออีก1,000ไม่น่าใช่ปัญหา โอเคแถว2ว่าไงโอ้แถว2แม่งมีปัญหาว่ะ แถว2มันมีปัญหาครับคุณผู้ชม แถว2ชอบทำตัวมีปัญหาวะเฮ้ย แถวแรกโอเคสวยยังไงมาต่อไหมไม่น่าต่อแล้ววะ ไม่ต่อจริงๆด้วย โอเคครับตอนนี้ใกล้จะ 2,000 แล้วจริงๆให้เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้เหรอวะ bet 12 บาทนะครับคุณผู้ชมผมว่า เอ๊ะมันน้อยไปหน่อยนะ แถวแรกโอเคมีต่อแน่นอนครับแต่น่าจะจบแล้วโอ้ย14 free spin กูจะไม่ได้ถึง1,000เลยเหรอวะเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย14 free spin โอเคมา
红中
โอเคมาต่อแน่นอนครับ ยังไงแถวแรกโอ้โหไม่มาไอ้เหี้ย scatter แม่งมาเกะกะว่ะ อีก500เพื่อนอีก500อีก500โอเคว่ายังไงโอเคมาต่อนี้แตกในอีกรอบได้ปะล่ะ ขออีกรอบขออีกรอบ โอ้มันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม ขออีกรอบมันแบบมันเป็นเรื่องที่ขอแล้วให้กันไม่ได้นะ ยังไงขอกำไร 2,000 พอ โอ้นี่เราแตกในมานะกำไรไม่ได้โอเคช็อตนี้สวย โอเคมาต่อไปถึงคูณ10ไหมครับโอ้วายแถว2ชอบมีปัญหา วายแถว2มีปัญหาอีกแล้ว อะไรวะ โอเคมาที่500โอเคก็ยังได้ครับคุณผู้ชม คูณ 2,000 แล้วบวกมาที่ 2,400 บาทนะครับ ก็ผมได้ก็เพ่นเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม